มันไม่ค่อยสูงมันมาทางแม่แม่เป็นสายเพชรอุดร
อืม สายเบิ่มกับสายช้างอุดร
อืม ไปไปขึ้นไปเลย
นี่ดูหุ่น โอ้หุ่นนี้ก็พัฒนาได้แล้วเนี่ย เจนต่อไป เดี๋ยวเจออัศวิน
พวกนี้นี่โดนอัศวินหมด
นี่อยู่เชียงใหม่ครับเลยมหาลัยแม่โจ้มานิดเดียว
มันไม่ค่อยสูงมันมาทางแม่แม่เป็นสายเพชรอุดร
อืม สายเบิ่มกับสายช้างอุดร
อืม ไปไปขึ้นไปเลย
นี่ดูหุ่น โอ้หุ่นนี้ก็พัฒนาได้แล้วเนี่ย เจนต่อไป เดี๋ยวเจออัศวิน
พวกนี้นี่โดนอัศวินหมด
นี่อยู่เชียงใหม่ครับเลยมหาลัยแม่โจ้มานิดเดียว